Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ J ตู้ทึบปี สองพันสิบแปด เลขไมล์แท้เพียง ห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตร ราคาเพียง สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น จุดเด่นรถคันนี้ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตร ประหยัดน้ำมัน ทนทาน ดูแลง่าย เกียร์ธรรมดา ขับง่าย ไม่จุกจิก เลขไมล์น้อยมาก ใช้งานมาน้อยเพียง ห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตร ตู้ทึบสภาพดี แข็งแรง พร้อมใช้งานทันที เหมาะสำหรับขนส่งสินค้า พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ หรือธุรกิจ Delivery ช่วงล่างแน่น แอร์เย็นฉ่ำ รถพร้อมวิ่งงาน มีใบรับรองตัวถัง ตรวจสอบประวัติได้ ทำไมคันนี้ถึงคุ้มมาก ข้อประหยัดราคามือสองเพียง สองแสน ปลายๆ ได้รถปี สองพันสิบแปด สภาพสวย ไมล์แท้น้อยมาก เทียบกับอายุรถถือว่าใช้มาน้อยมาก ไม่ต้องไปติดตั้งตู้เพิ่ม ประหยัดค่าใช้จ่าย พร้อมลุยงานทันที เหมาะทั้งใช้งานส่วนตัวและเพื่อการค้า สนใจติดต่อ ตลาดรถกลางคืน ศูนย์ แปด เก้า หก หก สอง ห้า ห้า สี่ ห้า